ครับเสาเฉลียงคู่นะครับ ตั้งอยู่ที่ พื้นที่ของป่าดงนาทามภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้ม เป็นเสาหินทรายปนกรวดและมีสีเทา ซึ่งอยู่ในหมวดหินภูพาน โดยขนาดของหินที่อยู่ด้านบนเสาแต่ละต้นมีความสูงประมาณ ศูนย์จุดสี่ เมตร และหินท่อนล่างแนวตั้งทั้งสองต้นสูงประมาณ สองจุดหก เมตร จึงมีความสูงโดยรวมทั้งต้นประมาณ สาม เมตร เสาเฉลียงคู่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการกัดเซาะของกระแสลมกระแสน้ำ และแสงแดดมาอย่างยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านปี ร่องรอยจากชั้นหินสามารถบ่งบอกได้ถึงทิศทางการไหลของแม่น้ำในสมัยโบราณที่เคยไหลผ่านบริเวณนี้มาก่อนในอดีต จึงทำให้นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและแปลกตาแล้ว ยังเป็นสมบัติทางการศึกษาทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจอีกด้วย